ที่สวนเกษตร สองพัน อำเภอเหล่าเสือโคก จังหวัดอุบลราชธานี อยู่ไม่ไกลตัวเมืองนะตรงนี้เป็นสวนผสมผสมปลูก ตั้งแต่โกโก้ มังคุดลำมังคุด ทุเรียน ลองกอง โกโก้กาแฟ มะพร้าว อ่าข้างหน้าเราจะเป็น ต้นลองกอง อ่าต้นลองกอง ก็จะผสมผสมนี่ก็ต้นทุเรียนก็โอ้ สวยดีเหมือนกันนะครับขึ้นดีช่วงนี้ก็ช่วงพายุเข้าพอดี เพิ่งผ่านพ้นไปก็น้ำยังเยอะอยู่ อ่านี่ก็ต้นพริกไทยดำโอ้ขึ้นต้นมะพร้าว เขียวเกื้อกูลกันได้นะต้นไม้อยู่นี่โกโก้ก็เพิ่งมาปลูก ต้นทุเรียนไอ้ต้นมังคุด มังคุดก็จะอยู่ เห็นน้ำน้ำนี่เพราะพายุเข้าพายุโนรู เพิ่งออกไป เพิ่งพัดผ่านไปวันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบ วันที่สามสิบเนาะ โนรูเพิ่งผ่านไปวันที่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า อ่าพริกไทยอันนี้ก็จะเป็นดีปลี อ่าก็ขึ้นต้นนี้มะพร้าวเหมือนกัน เป็นไม้ที่เป็นย่านเนาะเป็นเถาขึ้นไปได้ ปลูกผสมผสมกันเออ ใครชอบธรรมชาติก็แนะนำนะครับตัวนี้มา เข้ามาเยี่ยมมาชมกันได้ที่สวนเกษตร สองพัน อำเภอเหล่าเสือโก้กจังหวัดอุบลราชธานี อ่าลูกกล้ามะพร้าวที่น้ำหอมที่เขา ที่เขาเพาะไว้นะทำทำเป็นกล้าต้นกล้า ก็เยอะหลากหลายที่นี่ก็มีกาแฟกาแฟโกโก้อร่อยลองชิมละโกโก้กาแฟกาแฟก็จากสวนของเขาเอง โกโก้ก็จากสวนผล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 ิตจากสวน ก็จะมีร้านกาแฟขาย นี่ครับ ขอร่มรื่นนะครับบรรยากาศรอบๆ นี่ก็จะเป็นร้านกาแฟร้านเครื่องดื่ม เป็นคาเฟ่ก็ขาย ผลผลิตจากในสวน ก็ ที่อร่อยๆก็ที่ลองชิมดูก็เป็นโกโก้โกโก้ กาแฟจากสวนเองแล้วก็จะ มีเค้กมะพร้าวอ่อนก็ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดขายสินค้า การเกษตรที่ได้จากสวน ก็เป็นสินค้าตามฤดูกาลช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะก็ก็จะมีกล้วยมี ส้มโอ ส่วนอื่นๆก็ตามฤดูกาลที่ผลไม้ออก ครับตรงนี้ก็จะมี ผสมผสมก็จะมีไม้ไผ่ด้วยไผ่ ไผ่หมาจูไผ่อื่นๆอ่ะส่วนผสม ทุเรียนก็โอ้ปลูกก็ขึ้นสวยงามดีเหมือนกันนะ อันนี้ปลูกในจังหวัดอุบล อายุสองปีอ่าอันนี้ต้นโกโก้สองปีนะเอาเป็นลูกละ มังคุด เพิ่งปลูกผสมผสมโอ้ ขึ้นดีเหมือนกัน อ่าต้นนี้ก็จะเป็นต้นโกโก้ โอ้ลูกโตลูกใหญ่ อ่าตัดมาก็กาแฟไกลออกไปก็จะเป็นทุเรียน อ่านี่ก็กาแฟ โรบัสต้า ครับท่านใดชอบแบบเกษตรผสมผสาน เกษตรสวนผสมปลูกเกื้อกูลสวนผสมมา ชมที่สวนเกษตร สองพัน จังหวัดอุบลราชธานีได้นะครับก็เข้ามาเยี่ยมมาชมกันได้เลยนะครับ เผื่อจะมากินกาแฟมากินโกโก้ เครื่องดื่มมานั่งเล่นนั่งพัก มานั่งชมธรรมชาติ ก็เข้ามาได้นะครับ